เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2479 มีเขตพื้นที่เทศบาล 4.5 ตารางกิโลเมตร ต่อมาปีพุทธศักราช 2499 ได้ก่อตั้งสำนักงานใหม่ ตั้งอยู่ที่ถนนเทวาภิบาล บนเนื้อที่ 4 ไร่เศษ เมื่อบ้านเมืองและชุมชนหนาแน่นมากขึ้น จึงได้ทำการขยายเขตเทศบาลออกไป ในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2509 ทำให้มีพื้นที่ 11.63 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 20 ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เพื่อพัฒนาและรองรับการบริหารและการบริการประชาชน ให้มีความสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงก่อสร้างอาคารสำนักงาน เพิ่มในปีพุทธศักราช 2542 โครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วย คณะผู้บริหารเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ประกอบด้วย นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายชยุทธ โอวาทกานนท์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ประธานสภาเทศบาล และรองประธานสภาเทศบาล อีกทั้งสมาชิกสภาเทศบาล 3 เขตจำนวน 18 คน ที่มาจากการเลือกตั้ง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ฟูมฟักตำนานเมือง ลือเลื่องวัฒนธรรม ด้วยการบริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล และ 6 ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างปรับปรุงและซ่อมแซมงานด้านสาธารณูปโภค และสาธารณูปการ และพัฒนาพื้นที่อาคาร สถานที่ ฟุตบาท ทางเดินเท้าบนถนนทุกสาย ตลอดจนเกาะกลางถนน ให้เกิดทัศนียภาพ และความร่มรื่นเขียวขจี พร้อมสนับสนุนให้มีการจัดสวนหย่อม ไม้ดอกไม้ประดับบนพื้นที่ว่าง รวมทั้งที่ของหน่วยงานราชการเอกชน บำรุงรักษาเส้นทางคมนาคมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมให้มีความสะดวก ปลอดภัย มีระบบบริหารการจัดการแบบบูรณาการ เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในฤดูฝน ในเขตเทศบาล ให้ได้มาตรฐานและพอเพียง พร้อมทั้งสนับสนุนงานด้านการคมนาคมและขนส่ง ส่งเสริมวางแผนงาน ด้านผังเมือง ควบคุมอาคาร การนำผังเมือง ผังชุมชน มาเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนในการพัฒนาเมือง ให้เกิดประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแผนผังเมืองรวม และสามารถรองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ หอโหวดร้อยเอ็ด แลนด์มาร์คแห่งใหม่เมืองร้อยเอ็ด เด่นตระหง่านกลางเมือง ในพื้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ด้วยอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น เป็นสถานที่ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดเพิ่มขึ้น ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดร้อยเอ็ดคึกคักเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยการนำเอาแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ มุ่งเน้นให้เกิดการพึ่งพาตนเอง สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชน เพื่อเป็นมูลค่าของผลิตภัณฑ์เช่น การมีกลุ่มอาชีพชุมชน อาทิ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มแปรรูปปลาส้ม กลุ่มทำไม้กวาด อีกทั้งส่งเสริมตลาดชุมชน ในช่วงวันศุกร์ เสาร์ บริเวณลานหอโหวด เป็นการเพิ่มรายได้ และส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนอีกหนึ่งช่องทาง การพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม การจัดการศึกษาระดับประถมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็ก ตามแนวการสอนรูปแบบมอนเตสซอรี และการจัดการเรียนรู้ แบบศูนย์การเรียนรู้ ตามแนวทางหลักสูตรอนุบาลจุฬาลักษณ์ จุฬาลงกรณ์วิทยาลัย พัฒนาครูและนักเรียนให้มีความสามารถ ตามมาตรฐานสมรรถนะด้านดิจิทัล มีทักษะภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น สู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคน มีโอกาสในการเรียนรู้ โดยจัดการศึกษาแบบพหุปัญญาเช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ และการศึกษาพิเศษเรียนร่วม ด้านศาสนาและวัฒนธรรม เราจะสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งหมด โดยสร้างเป็นองค์ความรู้ เผยแพร่ให้แก่คนในท้องถิ่น การพัฒนาด้านสังคมและคุณภาพชีวิต การยกระดับให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งด้านสาธารณสุขและสวัสดิการสังคม สนับสนุนจัดศูนย์บริการสาธารณสุข และเพิ่มบุคลากรทางด้านสาธารณสุขให้เพียงพอ ให้ประชาชนและชุมชนมีสิทธิ์รับรู้และเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร อันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและอนามัย รวมทั้งจัดให้มีสถานที่ออกกำลังกาย และเล่นกีฬาอย่างเพียงพอและทั่วถึง มีหลักประกันด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง ครอบคลุมผู้มีรายได้น้อย ควบคู่กับการปรับปรุง และพัฒนาระบบประกันสุขภาพ และเป็นธรรม พร้อมปรับปรุงระบบการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออื่น ๆ โดยมีมาตรฐานระบบงาน และวิธีการปฏิบัติ แจ้งข่าวสาร ระงับเหตุอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งให้ทุกชุมชน มีเครื่องมืออุปกรณ์ และได้รับการฝึกอบรม ความพร้อมตามความเห็นชอบ และความสามารถป้องกันสาธารณภัยได้ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเป้าหมายต่างๆ การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต สุขอนามัย และสภาพแวดล้อม เด็กเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และด้อยโอกาสทางสังคมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ด้านการสาธารณสุข ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน การป้องกันและระงับการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ และการเข้าถึงการรักษาของผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และประชาชนทั่วไป การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การดำเนินการเพื่อจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน และพื้นที่สีเขียว เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้สวนสาธารณะในเขตเทศบาล และผนึกกำลังกับส่วนราชการ ทั้งในส่วนกลาง ภูมิภาค และท้องถิ่นอื่น องค์กรเอกชน และประชาชน ให้ความร่วมมือแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกัน ติดตามเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ลดปริมาณขยะมูลฝอย และกากของเสียจากชุมชน ปรับปรุงระบบการจัดการเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ พร้อมจัดให้มีการจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลที่เหมาะสม ตั้งแต่การเก็บขน การขนส่ง และการกำจัดอย่างถูกสุขลักษณะ สนับสนุนการจัดทำระบบบำบัดน้ำเสีย ให้สอดคล้องกับสภาวะการของปัญหา การพัฒนาด้านการบริหาร การเมือง การปกครอง เป็นการดำเนินการเพื่อการส่งเสริมประชาธิปไตย สนับสนุนการพัฒนาประชาธิปไตยภาคพลเมือง ดำเนินงานตามนโยบาย และจัดบริการสาธารณะ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ พัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน คำนึงถึงหลักนิติธรรม ความโปร่งใส ความรับผิดชอบ ความคุ้มค่า การมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เสริมสร้างการมีส่วนร่วมทุกกระบวนการของประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาปฏิรูป และการพัฒนาท้องถิ่นในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง การบริหารแบบรูปแบบบูรณาการ และแบบประชารัฐ การสร้างความสงบ ความผาสุก ความมั่นคงในชีวิต การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เปิดมุมมองใหม่ให้กับประชาชน เข้าสู่ศูนย์การบริการประชาชน ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ระบบบริหารจัดการสมัยใหม่ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการด้านต่างๆ อาทิ งานทะเบียนราษฎร์ งานบริการด้านชำระภาษี ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาต งานบัตรประจำตัวประชาชน จดทะเบียนพาณิชย์ งานด้านสวัสดิการสังคม เปิดตัวอาคารใหม่ อุปกรณ์ทันสมัย บริการรวดเร็วประทับใจ รู้จักกันในนาม ศูนย์บริการร่วมเบ็ดเสร็จ One Stop Service ความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่มีเป้าหมายร่วมกัน จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมกัน ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ จะทำให้ร้อยเอ็ดเป็นเมืองน่าอยู่ และพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป